รัฐบาลขอเชิญชมการถ่ายทอดสดงานสโมสรสันนิบาตณทำเนียบรัฐบาล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2567 รัฐบาลได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกา ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล โดยได้เรียนเชิญผู้ร่วมงานทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายต่างประเทศ เช่นที่เคยได้เรียนเชิญในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทุกจังหวัดดำเนินการจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกาพร้อมกันกับส่วนกลาง รัฐบาลจึงขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าได้รับชมและรับฟังการถ่ายทอดสดงานสโมสรสันนิบาตผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในวันและเวลาดังกล่าวเพื่อร่วมกันเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสนี้ด้วย